สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะ วันนี้มาตอบคำถาม น้องที่ถามมาว่าวิธีการไปภูมิภาคชินโอนเราต้องทำยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะพาไกด์ทัวร์ ทุกที่ในชินโอเลยนะครับผมว่าจะต้องทำยังไงบ้าง โดยก่อนที่เราจะไปชินโอได้นะครับผมเราจะต้องจบ quest ของ Rainbow Rocket ก่อน ถ้าใครยังไม่จบก็ไปทำให้จบนะครับ แล้วก็ต้องเล่น Battle Frontier ให้ได้เหรียญเงินอย่างน้อย 1 เหรียญก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ทำในส่วนของเนื้อเรื่องที่จะไปปลดล็อกแผนที่ภูมิภาคชินโอได้นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็เหมือนกับขั้นตอนในคลิปของจับกบซาโตชิเลยนะครับผมก็คือพอได้เหรียญเงินมาแล้วให้เราไปคุยกับสกอตครับ แล้วสกอตก็จะให้Alola Ticket มา เพื่อที่จะไปที่ Champion Island พอเราได้ตั๋วมาแล้วเนี่ยครับ ก็ไปที่เมืองลิลลี่โคฟ แล้วก็นั่งเรือไป ที่ Champion Island ได้เลยครับ โดยหลังจากที่เรามาถึงก่อนแล้วให้ทำการเดินตรงเข้าไปเลยครับผมเราจะเจอกับพอลนะครับ คู่ปรับของเรา พอเขาจะมาท้าเราสู้นะครับก็สู้กับเขาไปจนจบนะครับผม โดยจะมาถึงฉากนี้ได้ต้องเล่นเนื้อเรื่อง Rainbow Rocket จบก่อนนะครับ พอเราสู้กับเขาเสร็จแล้วเนี่ยครับ N ก็จะปรากฏตัวขึ้นแล้วมาคุยกับเรา แล้วก็พูดถึงแผ่น plate ทั้งหมด 18 plate ที่เป็นเอาไว้ใช้จับอาเซอุสนะครับ เพื่อให้เรารวบรวมมัน แล้วจากนั้นนะครับผม ลีออนก็จะโผล่มาแล้วก็ให้ Dynamax กับเรานะครับผมใช่ครับ ระบบนี้ในเกมภาคนี้มีระบบ Dynamax ด้วยนะครับ นี่เขาก็จะให้ตั๋ว Mystery Ticket มานะครับ แล้วก็เป็น Dynamax Band มา ให้เรากลับไปที่เมือง Lily Cove ครับ แล้วก็ขึ้นเรือไปซินโน เนี่ยครับ NPC ตัวนี้ก็จะพาเราไปที่เมืองซินโนนะครับ โดยเนื้อเรื่องส่วนนี้นะครับ เราจะต้องทำการตียิม ซินโนให้ครบทั้งหมด 8 ยิมนะครับผม โดยเมืองแรกที่เรามาถึงนะครับจะคือคานาเลฟซิตี้นะครับผม ซึ่งในเมืองนี้ก็จะมีหัวหน้ายิมที่ใช้ธาตุเหล็กเป็นหลักอยู่นะครับ พอเราเดินต่อไปเรื่อยทางขวานะครับ ก็จะอยู่ที่เมืองจูบิลีฟซิตี้นะครับ แล้วเมื่อลงไปด้านล่างครับ เราก็จะไปอยู่เมืองที่ศาสตราจารย์โทมัสอยู่นะครับชื่อเมืองชื่อว่าแซนเจมทาวน์นะครับ ลงมาก็จะมาถึงทวินลีฟทาวน์ที่เป็นเมืองเริ่มต้นของในตัวเริ่มต้นของลูคัสในโปเกมอนภาคแพลตินัมและไดมอนด์นะครับ ให้เราบินกลับมาที่จูบิลีฟซิตี้แล้วตรงขึ้นไปนะครับ จะเป็นเมือง ฟลอร์อโรมาซิตี้นะครับ ซึ่งในเมืองนี้นะครับจะมี ร้านเบอร์รี่ขายครับ จากนั้นให้เราทำการขึ้นเหนือไปเรื่อยๆอีกนะครับผม เมื่อเราผ่านป่าแล้วก็ข้ามแม่น้ำมาแล้วเนี่ยครับก็จะถึงเมืองอีเทอร์นาซิตี้ครับให้เราคุยกับตัวกาเบียสแล้วก็เข้าไปในร้านจักรยานนะครับคุยกับเจ้าของร้านจักรยานเขาจะให้จักรยานอีกคันหนึ่งเรามานะครับซึ่งมันจะทำให้เราสะดวกต่อการเดินทางมากคือเราไม่ต้องไปคุยเปลี่ยนจักรยานกับเจ้าของร้านในเมือง ไฟฟ้าที่โฮเอ็นอีกต่อไปครับ ก็ให้เข้ามาในถ้ำของภูเขาโคโรเนต แล้วก็ออกไปนะครับก็จะถึงเมืองเซเลติก ทาวครับ ต้องคุยกับ มังกรหรือว่านกทุกตัวที่ ปรากฏในแผนที่ทุกครั้งนะครับเพราะว่าการที่เราจะบินไปข้ามเมืองไปได้เนี่ยเราต้องคุยกับ ตัวพวกนี้ให้ครบ ถึงจะสามารถใช้ระบบบินได้ครับผม ครับเราก็มาถึงเมืองโซลาเชียนแล้วครับผม พอถึงเมืองโซลาเชียนเนี่ยให้เรา ลงไปแล้วก็ไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะถึงเมืองฮาร์ดโฮมซิตี้ ตรงนี้ก็จะมียิมธาตุผีอยู่นะครับผมหัวหน้ายิมที่ใช้โปเกมอนผีอยู่นะครับ แล้วก็ยังคงลงใต้ต่อไปนะครับ พอเราลงไปทางใต้เนี่ยครับเราก็จะไป เมืองที่ มีชื่อว่า Pastoria City ซึ่งเป็นเมืองที่มียิมธาตุน้ำในโปเกมอนภาค Diamond กับ Pearl นะครับแล้วก็ Platinum ก็เข้าไปคุยต้องคุยกับทุกตัวนะครับผม พอเราผ่านเมือง Pastoria ไปแล้วเนี่ยครับ เราก็จะมาถึงเมืองขนาดเล็กนะครับแล้วก็ขึ้นบน มุ่งสู่เวลสโตนซิตี้นะครับโดยจุดสำคัญของเวลสโตนซิตี้นะครับจะมีอยู่ว่าคือมันจะมีไอเทมที่ทำให้เราสามารถ บินใช้บินไปที่ไหนก็ได้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นภาษาจีนนะครับมันคล้ายๆกับ Light Pager นะครับผมแต่ใช้ได้กับเฉพาะพื้นที่ซินโนเท่านั้นนะ ปุ๊บอย่างนี้ผมก็จะทำการกดไปที่ไอเทมตัวนี้แล้วก็เลือกเมืองที่เราอยากไปในซินโนแล้วก็กดเข้ามามันก็จะเหมือนกับใช้ท่า fly เลยครับ แล้วก็เหมือนกับเวลาเราใช้ Rider Pager นะครับผม ต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาแล้วเราก็จะเข้ามาในที่ Mountain Coronet อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมุ่งทาง ขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับไปที่เมือง Snow Point City เมืองน้ำแข็งที่มีหัวหน้ายิมที่ใช้ โปเกมอนน้ำแข็งอยู่นั่นเองครับ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยในคลิปนี้จะยังไม่ได้มีการจัดเทพอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะพามาทัวร์ก่อนรอบหนึ่ง ก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญคือตรงนี้ครับก่อนที่เราจะไป Snow Point City ก็จะมีจุดให้โปเกมอนบินมาที่ Mountain Coronet ด้วย ก็อย่าลืมไปคุยกับ โปเกมอนตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกได้โดยไม่ต้องเข้ามาในถ้ำให้เสียเวลาเลย อุ๊ย เมื่อกี้นี้ไม่เห็นอะไรนะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยพามาเฉลยนะครับ ว่าถ้ำที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี้คืออะไรนะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ ผมเป็นคนชอบ ค่อยๆปล่อยทีละอย่าง ทีละอย่าง โอเค เราก็จะมาถึง Snow Point City นะครับ ตรงนี้ก็ให้บินกลับมาที่ Veilstone City อีกรอบนึง เพื่อที่เราจะได้ไป เมืองสุดท้าย เมืองที่มีหัวหน้ายิมสุดท้ายนะครับ ที่มีชื่อว่า Sunny Shore City ครับ จะเป็นเมืองที่มี ยิมลีดเดอร์ที่ใช้โปเกมอนธาตุไฟฟ้าอยู่ อ้อ ผมลืมบอกอีกอย่างนึงครับ คือถ้าเกิดเราไม่เจอตัว โปเกมอนที่เป็นที่เราใช้ในการเดินทางครับ อย่างน้อยก็ให้เข้าไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก็ได้ครับ เป็น heal ก็ได้ครับ มันก็จะถือว่าเราอะมาเยือนที่นี่แล้ว มันก็จะ save point ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ถ้ำ Road Victory Road ก็เราก็คุย เหมือนเดิมกับโปเกมอน อุ้ยผมไปผิดทาง เอาใหม่เอาใหม่ ทางนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเดินตามผมภายในคลิปไปได้เลย เมื่อเราออกจากถ้ำไปแล้วครับ ก็จะเป็น จุด checkpoint จุดสุดท้ายก็จะมีกาเบียสรออยู่ที่หน้าประตู ทางเข้าโปเกมอนลีกครับ ทีนี้ทุกคนก็จะปลดล็อกจุดที่ใช้ท่าไฟได้ทุกที่แล้ว ได้ไปทุกเมืองได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามกันนะครับ